ดื่มน้ำก่อน ปิ้ว <laughs> เออนะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ love love ที่อยู่ข้างบนนี่ขอบคุณไก่ วันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลเลย เอา warm แค่แถวๆนี้พอได้เหงื่อได้เหงื่อ นี่เหงื่อเยอะย่างเหงื่อเยอะนี่เหงื่อเยอะเหงื่อมาแล้วเนี่ย น้ำหนัก น้ำหนักถ้าชั่งตอนนี้น่าจะหกสิบ หรือไม่ก็เดี๋ยวก่อนไปดูที่สระว่ายน้ำมันมีตาชั่ง ไปลุ้นด้วยกัน <laughs> น้ำหนักกับอายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ <laughs> เออมีน้องอีกคนที่อยู่ ที่อยู่เชียงใหม่ทำช่องทำอาหารนะน้องกุลนารีรัตน์อันนั้นเขาก็เกิดประมาณสองสี่สองห้าแหละสองห้าสองห้าศูนย์หนึ่งมั้ง อืมเออคุยกันก็พูดภาษาจีนแต้จิ๋วนะจะปึงป้าเลยนะจะปึงป้าโต๊ะกลางโต๊ะกลางทำงานทำงาน เดี๋ยวไปดูน้ำหนักนิดนึงยังอยากลงสระเหมือนกันอุ้ยมีพี่เขาลงอยู่ พี่คนนี้เขาจะลงตอนเช้าประจำย่าจะคุยเสียงเบาแล้ว เพราะว่ามีพี่เขาเล่นน้ำอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะเอ่อ hello thank you for watching. I want to know my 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 weight my weight เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักหน่อยนึง ขอดูน้ำหนักนิดนึง อัปเดต อัปเดตแต่ละวัน <laughs> พยายามใช้ตาชั่งตัวเดิม เพื่อที่จะเพื่อจะเทียบสเกลนะว่า มันมันมันขึ้นมันลงขนาดไหน อ๋อมีน้องเขาใช้ห้องอยู่อ่าโอเค โอเค โอเค ไม่เป็นไร เดินวนกลับ <laughs> เดินวนกลับสระว่ายน้ำจ้ะสวยๆสวยๆอ่ะโอเค thank you thank you for watching เอ้ยชั่งไม่ได้ แต่เมื่อวานตอนตอนฉีดวัคซีนชั่งแล้วชั่งแล้วอยู่ที่เอ่อห้าสิบห้าสิบเก้าห้าสิบเก้ากิโล แต่ตอนก่อนก่อนจะไปอ่ะ ก่อนจะไป ก่อนจะไปคือตอนช่วงที่ว่ายน้ำขึ้นมาก็ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดดูเนี่ยดูน้ำหนักมันมันต่างกันไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเดิน ไปเดินแบบเดินแบบให้ครบครึ่งชั่วโมงนะเดินเพื่อ burn ไปชั่งอีกทีห้าสิบแปด <laughs> ดูนะเออเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินรอบคอนโดตรงนี้กัน ไปเนี่ย I said uh I I concerned about my health. Every day I walk in the morning, walking, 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 walking. Ah, this is uh, our condominium have um, swimming pool, uh, fitness office. Uh, I cannot go inside because have my uh, condo member ว่ามีสมาชิกใช้อยู่เนาะเออ and then I can walk around the condominium. Please coming exercise walking walking คงจะได้รอบเดียววันนี้แดดมาแล้ว Very hot in Thailand, Bangkok. นี่ <laughs> คือถ้าได้พูดภาษาบ้างได้คุยกับเพื่อนเนี่ยมันสบาย มันเหมือนมันเหมือนเอาลมข้างในออกมานะ จากยาจาก จากสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะกาแฟเอยคาเฟอีนคาเฟอีน นะ เออ in the morning everything we eat that we are <laughs> I said in the morning caffeine so then exercise walking walking water fresh water โอ้ โอ้ เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีภาพสวยๆมาให้ชมนะแต่ไม่รู้นะปีนี้ย่าจะ ย่าจะแข็งแรงเหมือนเดิมไหมเพราะว่าไปเที่ยว ลูกๆก็จะมีโปรแกรมไปเที่ยวต่างประเทศกัน เออ เราก็อาจจะได้ติดสร้อยห้อยตาม <laughs> ติดสร้อยห้อยตาม อู้ แสงส่องปันนี้เลย แสงส่องปันนี้เลยแดดแดดแดด <laughs> เขาจะมีเจ้าหน้าที่ทุกจุดแล้วก็ เอ่อน้องๆรปภกับแม่บ้านก็จะทักทายสวัสดีกันนะ แล้วเขาก็จำแม่นนะ <laughs> นิ้วเขาสวัสดีเราไปแล้ว ขอบคุณนะคะ เออ thank you thank you walking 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 in the morning นี่แหละวัยคนทำงานเขาไปทำงานกันแล้ว แต่เราก็ยังเดินกันอยู่ตรงนี้ เพื่อแข็งแรงด้วยกัน นะจ๊ะ เอาให้ครบครึ่งชั่วโมงเนาะคุณไก่เนาะ ตรงนี้มันขึ้นได้นะ แต่ว่าต้องใช้คีย์การ์ด เพราะเราออกมานอกคอนโดแล้วเนี่ย เออรอบนอกเนี่ย คนภายนอกเข้ามาเดินไม่ได้ เพราะว่าเขาใช้อันนี้ค่ะ ใช้